เอาเอาตัวละครมาฮีท
เอาปี
ฮัลโหล ครับตัก
มีสกิลโดนัลโดบ่สกิลโด
นี่
อีบ่
คือโมนะ
ตัวนั้นน่ะ
พี่เป็นคน
เออรู้
พี่เป็นคนใต้
โมนะติ
มั่งครับเนี่ย
พี่เป็นคนใต้ปะ
คนนี้ อุ้ย
เอาลืมกูลงแรง
พี่พี่เป็นคนใต้ปะครับ
เอ้า เอาแล้วมันเก้า
ก็ไอ้ กูซื้อปืนฮิต
พี่ ตึงทางนั้นเลย ตึงตึงทางนั้นเลยพี่บ่าว
เฮ้ย
อะไร
ปีเบ้าปีเบ้า
ควง
พี่บ่าวทำเพื่ออะไรนี่พี่บ่าวทำเพื่อ ทางเลย
ปีเบ้า เปรียบเทียบ ก็เหรอ
สวยสวยพี่บ่าว
บ้า
พี่บ่าวพี่บ่าวโชว์หน่อยพี่บ่าวโอ้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
หวาน อยู่ไหนวะ
กูดู กูดูเอาเลย
โอ้โห
คือปึกแท้
ไอ้ปึกให้ปึก อือหือเอาบ่เอาบ่เอามา
โอ้ย ฟันข้างล่างข้างล่างอยู่บ้าน
ข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยระวังระวังยิงเลยยิงเลยพี่บ่าว
เอาปืนฮิตไอ้
เอ้ย
พี่บ่าวไม่ได้ตายเลยนี่
เอาเลยมันเจ็บแล้ว
หนัง เลยโอ้
พี่บ่าวพี่บ่าวเป็นคนตายเลยนี่
โอ้โหคนตายยัง
เป็นยังเนี่ย
คนตาย
ไอ้บอมันสู้กันเลยบุ้งเนาะ เป็นยัง
ใช่ เป็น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 อะไรนี่ทำไมไม่ช่วยเพื่อนบักปึก
ให้ให้ได้ มึงได้มึงได้มาปีกับผมดิมามา
ตายแน่
ดาเบอร์หนึ่งดาเบอร์หนึ่งดาเบอร์
เฮ้ยสกิลขั้นเทพ
โอ้ โหดมากเลยเพื่อนสุดยอดไปเลยเย้ตบมือหน่อยเย้ เย้ เอ้ โคตรเท่เลยเพื่อนโคตรเท่เลยสุดยอดเลยตายยังไง
เออ
นี่แม่มันโยอย่างนี้เลย
แมนเลยแมนเลย
เอ๊ เอ๊
ดูดูดู
พี่ไปเอาเมากาวบอนี่
เมาเก้าไป วงโคดูเอามา
ไม่ได้
วงโคดู
คนเดิมเด้อ อุตส่าห์ปีใหม่แล้ว อีปั๊บตัวอยู่ใด อยากกลับไปเหมือนเดิม
อะไรนะ
เชียเจเฮตินัม ก้าวคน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 
ยิงว่าหนึ่ง เจ็บหนักโอ้ฟานเนี่ย
ด้วย
ดาวดาว บนบนหนึ่ง บนหนึ่ง เฮ้ยไม่สนใจเลยว่าหัวหนึ่ง เอา
สกินโคดู
ขอคำคมหน่อยพี่บ้าวขอคำคมหน่อย
นะ ปากเหม็นไม่อมยาปากหมาไม่อมตีน
เอาไปเลยแบบนี้
ฮะต้องอมแบบไหนอ่ะ
เอาเอามาหนึ่งคำคมหน่อย
ปาก ปากไม่อมตีน
โอ้ยคำคมนี้นะ
โคดู
ก็เห็นคอ
ดู ดู
ก็จัดให้
sorry
โอเค
เฮ้ย
วันดี ครับ
โอ้ย
เอาดาวเลยตามเลยพี่บ้าวเนี่ยต้องโชว์แล้วนี่ให้พี่ดู
เฮ้ย
เอาดีเอาดีโอ้ เอาดี
สอง เฮ้ยดูเด
มันเหรียญโอ้
ไอ้บอลหนึ่ง
อย่าเอ็กอย่าเอ็กอย่าเอ็ก โอ้โหเอ็กกับเพื่อ เอ็กกับเพื่อ
เก็บปากข้าวไป
ยิงเลย
เอ็กกับเพื่อ
เก็บปากไปแดกข้าวเก็บปากไปแดกข้าวเงียบ
ไม่
เอาอะไรครับเนี่ย
อ้าวได้ เนี่ยเนาะ
ไปไปไป ไป เก็บปากไว้เด็กข้าวเก็บความห้าวไว้เด็กตีนไป เห็นว่า
เอา เงียบแล้วเหรอไวยังอะ
ไม่ไม่เงียบนะครับแค่แค่ไม่อยากพูดให้กระจอกฟัง
เอา เบอร์มึงเบอร์ไหนวะ
ทุก
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอามาดูวงโคดู
โอ้ย เฮ้ยซ้ำให้ได้ซ้ำให้ได้ให้กันได้ ไม่ตายแล้ว
โคดู
โอ้โหสู้แล้ว
บักปึกแท้
เอาไหม
ไอเบอร์สองอะ
ไอ้เบอร์แมน เบอร์แมน
เบอร์อะไรวะเบอร์อะไรวะ เฮ้ยวงโคดู สองหัว เฮ้ย
ไอเบอร์สอง เบอร์สองบักปึก
เบอร์ซองให้กาวเบอร์ซองให้เบิ่งดิ
ด่ากูซิให้ว่า ให้ว่า
เบอร์ไหนวะเบอร์ มาดีมาดีมาดี
ให้ว่าด่ากูเนี้ย
ไอไอเบอร์สาม
เบอร์อะไร เบอร์สี่ดาเบอร์สอง
เบอร์ซี่เบอร์ซี่
เบอร์สี่อะไรเบอร์เบอร์สี่เงียบอยู่นี่
พ่อ
มึงไง
พ่อ
โอ้ย เอากับกูบ้าเรา
เบอร์สี่เนี่ย เบอร์ไหนกูเตือน
อืมอืม
ผม
ออกแล้วเหรอ
แอค
อืมเอ็กโฟนฟรีสไตล์อีฮีหนึ่งล้าน
ใส่ไม่ขายเลย
ล้านยังมืด เฮ้ยมันต้องสู้เบอร์สี่
ต้องซุปเปอร์ซี่ต้องซุปเปอร์ซี่ซุปเปอร์ซี่
อย่าไปพูดไอ้น้อง
ใครเนาะ
อะไรแล้วอะไรแล้ว
เนี่ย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  ใครก็เอ็กได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย แตกเลยดิ แตก
เออโอ้ยหมอ
เอ้า
เอาเอาเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวบางบาง นี่ได้
เอ็กไปดูกู
ไปไปไป อย่าเด็ก อย่า
มันใส่เบอร์สี่นะ
เดี๋ยว แล้วแล้ว เฮ้ย เออไม่นะ กูเคยโดนละ เป็นไง มันเลือกูเลือเลือ เลือเลือดแล้วมันนั่นน่ะอ้อนวงอ่ะแล้วตายอีกอ่ะโอ้โหคนโหดเลย แล้ว
มันเห็ดหยัง
ขึ้นแทนแล้ว
อยากสู้กับเห็ดวะ
มามา
มันได้กูแล้ว เอาเร็วๆบ่ต้องสืบบ่บ่สีปากดี
เดี๋ยวห้าสามผม ห้า